Rookie P in the Garden.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Rookie P หรือ YouTube Rookie P Channel นะคะ วันนี้นะคะอยู่ในช่วง Rookie P in the Garden นะคะ เป็นช่วงที่เราจะพูดถึงไม้ใบนะคะในบ้าน หรือไม้อื่นๆที่ไม่ใช่ไม้อวบน้ำในบ้านนะคะ วันนี้เห็นน้องคนนี้ก็คือน้องพลูลงยาทุกคน นี่เลยนะคะ เป็นต้นที่เพนอะเคยอัพไว้ใน หน้าเพจเนาะว่า อยากจะทำให้เขาอะเหมือนเลื้อยขึ้นไปสูงๆอ่ะเดี๋ยวเพนมีรูปให้ดูนี่ เป็นรูปที่เพนน่ะ ไปเจอ มีใน IG อะของท่านหนึ่งที่เขาทำไว้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นพลูตัวอื่นหรือเป็นไม้ต้นตัวอื่นเนาะแต่ความที่เพนชอบพลูลงยานะคะ เพนก็เลยอยากได้เจ้าพลูลงยามาทำแบบนี้บ้างนะคะ ก็เลยเริ่มไปหาเสาหาอะไรมาทำนะ เดี๋ยวเพนจะถอยให้ดูว่า จริงๆแล้วมันสูงมากทุกคน นี่คือแบบเสานี้ยังเลยขึ้นไปอีกนะ เสานี้คือแบบ ยังเลยไปอีกนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะให้เป็นพุ่มแบบนี้ทุกคน แต่ด้วยความที่แบบว่า เราอ่ะก็คิดว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะเอานางอ่ะพันพันพันเฉยๆใช่ไหม คราวนี้ก็พันทุกคนแต่มันเป็นแบบนี้เห็นปะ มันแบบอิเละเขะขะมันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราอ่ะ จะต้องทำยังไงแบบตอนแรกเห็นบางคนอ่ะเขาเอา เขาเรียกว่าเหมือนเป็นโครงกุหลาบอะทุกคนมาขึ้น แต่เพนอะไม่ชอบแบบนั้นนะคะ เพนอยากให้เหมือนตรงข้างล่างเนี่ยใหญ่ๆหน่อย แล้วก็แหลมขึ้นไปเหมือนเป็นเจดีหรือเหมือนเป็นแบบทรงแบบต้นคริสต์มาสแหลมๆแบบนั้นนะคะ ก็พยายามคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำยังไงดีเอาแบบจะเอาเส้นเอ็นมาขึงขึ้นไป แล้วก็ให้แบบเลื้อยขึ้นไปดีไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยแต่ ดูจากทิศทางใบเขาแล้วค่ะ เพนชอบให้เขาวนรอบ อันนี้แล้วค่อยๆขึ้นไปดีกว่า เพราะว่า ในกระถางใหญ่เนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะคะ จะมีอยู่2ยอด เพนใช้2กระถางนะคะ เอามาลงปลูก ซึ่งเรานะคะลงปลูกในกระถางเนี่ยคือหลายเดือนแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเพนจะขึ้นวันที่ไว้ให้ ตอนอัดคลิปจำไม่ได้เดี๋ยวขอไปรื้อข้อมูลดูก่อน ปลูกมาหลายเดือนแล้วทุกคนแล้วก็แบบ มันยาวช้ามากเลยอะ <laughs> มันเลยไม่เป็นพุ่มสักที อันเนี้ยเพนพยายามเอาพันพันขมวดขมวดกันไว้ก่อน มันจะได้ไม่เลื้อยออกไปตรงอื่นเนาะ เดี๋ยวเพนจะมาคลี่ให้ดูนะทุกคนว่ามันยาวแค่ไหนกันนะคะ นี่อันนี้ยอดแรก อันนี้ดูจะยาวกว่าเพื่อนนะ คือเพนน่ะ อย่างที่บอกว่าเอา2กระถางมาปลูกรวมกันใช่ไหม ก็ มันยาวไหมมันก็ยาวแต่เพนอะพยายามเอายอดเขาอะ เขาเรียกอะไรเอาก้านไม่ใช่ยอดเอาก้านอะพยายามปักลงให้รอบนี้ก่อนเพราะว่าเราอยากจะให้ข้างล่างอ่ะแน่นนะทุกคน ก็เลยจะมีความวนแต่เดี๋ยวเพนคลี่เอาอันนี้ออกแล้วเดี๋ยวเพนเอากล้องมาถ่ายตรงนี้ให้ดูค่ะ ไหนดูซิมันติดกับตรงนี้ไปโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเพนให้ดูความยาวก่อน ก้านแรกนะ อุ๊ย ก้านสั้นเอานี้ก่อนก้านสั้นเดี๋ยวเพนขอถอยนะ ปึ๊บจะได้เห็น ก้านสั้นก็คืออันนี้นะทุกคน ขอลอดใต้นี้ก่อน เดี๋ยวนะ ก้านสั้นก็คือประมาณนี้ นี่เลยแค่นี้เอง ทุกคนเห็นปะ หันหน้าไปให้ดู คือยาวแค่นี้เองค่ะ ทุกคน นะแต่ถามว่าวนรอบไหมอันนี้ก็คือวนหนึ่งรอบ วนประมาณหนึ่งรอบนะอันนี้คือก้านที่หนึ่งนะ แล้วก้านที่สองอันนี้ดูยาวกว่า ก้านที่สองดูยาวกว่านี่ ถอยหลบมานี่ยาวกว่านะคะถ้าเทียบกัน สองอัน น้องก็ ก็จริงๆก็ต่างกันไม่มากนะ ต่างกันประมาณสองคืบกว่าๆ แต่อันนี้มันดูยาวกว่านะ มาเดี๋ยวเพนจะถ่ายให้ดูมุมบนของในกระถางกันนะคะนี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือแบบหน้ากระถางนะ นี่คือหน้ากระถาง ซึ่ง โคนเลยเนี่ยคือตรงนี้ เห็นปะนี่คือเดี๋ยวโคนเลยคือตรงนี้แล้วก็วนมา นี่นะวนเป็นกิ่งนี้มา เรื่อยๆเลยนะคะ แต่ด้วยความที่ ก้านเขาอะเพนพยายามเอาติดหน้าดินไว้นะคะส่วนไหนที่ติดมันก็มีรากแล้วก็ยึดลงไปส่วนไหนเนี้ยที่มันลอยๆเด้งๆเนี่ย ที่มันลอยๆเด้งๆอยู่อย่างเงี้ยมันก็คือยังไม่ลงไปจริงๆถ้าเรามีลวดนะคะเรามาดัดเป็นตัวยูแล้วก็ปักลงไปก็ได้นะ ส่วนอีกอันนึงอยู่ตรงไหน ไม่แน่ใจอีกต้นหนึ่ง อีกก้านหนึ่งน่าจะตรงนี้ นะคะ เนี่ยใบก็มีแบบมีปัญหาบ้างนิดหน่อยแต่ถือว่าน้องเขาค่อนข้างดีนะ ไม่ค่อยเจอศัตรูพืชนะ ใบก็สุขภาพดีเงางามทุกคน อันนี้พอดีเพิ่งรดน้ำมา อันนี้เหมือนจะมีความเหลืองนิดๆหรือเปล่า เดี๋ยวต้องสังเกตการต่อไปนะคะ อันนี้เพิ่งรดน้ำมานะคะ มาเดี๋ยวเรามามัดกันดีกว่า นี่นะคะ เดี๋ยวเพนจะมามัด โดยเพนจะใช้เชือกอันนี้นะ เพนจะใช้เชือกแบบ เพนไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรที่เป็นแบบเหมือนเชือกอ่ะ อันนี้เพนซื้อมาไว้มัดของขวัญแบบมินิมอลอะไรอย่างนี้นะ ให้เพื่อนๆนะคะ ก็เลยเห็นว่ามันเข้ากับสีไม้อันนี้นะคะ ก็เลย ตอนแรกว่าจะใช้ cable tie มัด แต่มันก็ดูแบบกลัวรุนแรงกับต้นไม้เนาะ แล้วเผื่อเราลื้อออกอะไรอย่างเงี้ย เผื่อเราจะแบบเปลี่ยนมุมเปลี่ยนรูปทรงเขานะ เพนก็เลยใช้เป็นอันนี้นะคะ แทนนะ มาเดี๋ยวเพนจะลองวนๆดูก่อน อันไหนคือหน้ากระถาง ขอ จับ ดูก่อนว่าอันไหนคือทางหน้ากระถางนะ เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนมาถ่ายคลิปก็พยายามลองเล็งๆดูแล้วว่า เฮ้ยเราจะให้มันเป็น อ่ะอันนี้นะคะที่ตั้งใจว่าจะให้เป็นด้านหน้านะคะ ก็ถือว่า หนาแน่นดีนะ ไม่อยากให้เห็นแบบจริงๆอ่ะไม่อยากให้เห็นแบบที่ว่างเลย อยากให้เขาห้อยใบห้อยลงมาแบบนี้นะ เนี่ย อันนี้มันก็จะมีสายอยู่ นี่ก็คือมี1ชั้น2ชั้นแล้วนะคะ ก็จะให้เขาแน่นขึ้นตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้ก็แน่นนะคะ เส้นแรกจะได้แม้เส้นสั้นที่เราเอามาอุดไว้นะคะ แล้วก็ไปมัดไว้ตรงนู้นนะ นี่เดี๋ยวเพ้นหมุนให้ดูว่าอย่างน้อยๆรอบล่างเนี่ยก็คือแน่นละทุกคน แน่นแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเส้นยาวที่เพ้นมัดแบบให้มันโค้งออกมาไกลๆเนี่ย เพื่อจะได้แบบยื่นใบให้ดูแบบ เป็นพุ่มใหญ่ออกมานะ ถ้าเราเอาไปชิดเลยมันก็จะแบบติดต้นใช่ไหม ติดเสาแล้วก็เอาออกมาอย่างนี้ มันจะได้ดูแบบ ใหญ่เห็นไหมมันจะดูแบบเป็นพุ่มฐานใหญ่แล้วค่อยๆขึ้นไป ส่วนอันเนี้ยยอดที่ยาวนี่ก็คือฝาก ไว้ก่อน ฝากไว้แบบนี้ก่อน ฝากกระเสาไว้ก่อนนะคะ อ่ะน้องอาจจะตกลงมา ฝากกระเสาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวน้องยาวเพิ่มขึ้น เพนก็จะเอามาม้วนต่อไปนะคะ ส่วนอีกยอดหนึ่งของยอดสั้นก็จะอยู่ตรงนี้ทุกคน นี่ อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้น้องก็น่าจะไต่ขึ้นไป เพราะว่าเรามัดตรงข้อเขา เนี่ยตรงนี้เห็นไหม เรามัดไป แล้วเดี๋ยวน้องเขาก็จะยอดขึ้นตรงนี้นิดนึง ก็เดี๋ยวรอยาวอีกหน่อยเราก็อาจจะเอามาวนนะคะ เนี่ยมันต้องอาศัยระยะเวลา คือแบบเลี้ยงนานมากนะ กว่าจะแบบวนได้นะทุกคนดูดิ นี่จริงๆเสาสูงถึงนี่เลยนะอ่ะถ้าถอยให้ดูอะ เสาสูงมากนี่ยังไปไม่ถึงไหนเลยอะทุกคน ยังดูแบบข้างล่างยังดูแบบเพิ่งจะแน่นวันนี้เองอะ ดูสิ อันนี้พอดีเพิ่งรดน้ำมานะ ก็เลยเอาอันนี้มาลอง นี่ค่ะ ดูยังไม่สวยเลยนะทุกคนอย่าเพิ่งว่านะ ยังไงเดี๋ยวรอดูอัปเดตกันต่อไปทุกคน แล้วก็จริงๆอ่ะ เพนมีข้างนอกแบบ เพนมีข้างนอกอีกต้นหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ดูแล้วกัน หรืออาจจะเอามารวมเป็นคลิปแบบพลูลงยาทั้งหมดที่มีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจจะเอามาเปิดให้ดูกันนะคะ ถ้าใครอยากดูนะคลิปพลูลงยา ทั้งหมดที่เพนมีนะ ไม่รวมที่เพาะชำนะ เอารวมที่ปลูกในกระถางเนี่ย ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะ ว่าอยากดูเดี๋ยวเพนจะทำคลิปนั้นให้นะคะทุกคน นี่เลยน้องพลูลงยาสวยๆ ใบสวยๆกันเลยนะ นี่ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P56 และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม